อ่ะสวัสดีครับผม พอกันอีกมือนึงครับเมื่อวานออกทริปป่าภูเขาครับ มื้อนี้ก็เลยนัดทีมงานครับจานเอกอุดรมาครับมาหา เจอกันครับมื้อนี้ ชิงเงินรางวัลครับมื้อนี้ใส่จานเอกจะโดนเอ็มร้อยหลายขวดแล้วมื้อนี้ยังไงจาน <laughs> นกหัวขัน
นกบ่ขันน่ะนกตัวชั่วน่ะมันโดด
เอาตามจานเอกครับพี่น้องนกผมบ่ขันครับตัวเหยียบแล้วครับ
นกชั่วอีนก
เรียบร้อย เสียงมันเนี่ยดังตับมันนึงครับพี่น้อง เออจานเอกงงครับนกหัวขันครับแต่ว่าดีด
นกชั่วอีนก
ยังหัวครับพี่น้อง
นกบ่มีตา
พะเนียดมานครับพี่น้องพะเนียดลังเนี่ยไปปราบนกภูเขาครับ
บ่ยอมแพ้นกกำลังเข้าอยู่น่ะบ่ได้ยอมแพ้มื้อนี้
เออพะเนียดที่ไปปราบนกภูเขามาครับผม เออ อ่ะเดี๋ยวชี้เบิ่งตัวตนครับเป็นแจงแบครับนี่จานเอกโดนเลยครับเอ็มร้อยครับพี่น้อง
มันต้องมีเสมอล่ะนกกำลังเข้าอยู่น่ะ อืม
โดนแล้วจานเอกพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนครับ
ต่างฝ่ายต่างเข้าบ่ได้เสมอแล้วมื้อนี้
โอ้ งงครับพี่น้องนกผมบ่ขันครับนี่นกปลาเรียกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียงใหญ่ตัวนั้นว่าจานเอก
บ่แม่นเสียงกลาง
เสียงกลางบ่นกปลาตัวนั้นมันเขามาเรียกเนาะ
อืม แม่น
คู่บาทเดียวไหมโดดเลยวะ
ห้าร้อยก็บ่ซื้อนกบ่คันดอก นกบ่ยัง
<laughs> นกบ่ขันแต่ว่าหมา
อืม
มันขันในใจครับพี่น้อง มันขันในใจครับ นะเดี๋ยวผมจะไปเอาตัวตนครับเดี๋ยว
ห้าร้อยก็บ่ซื้อ
เดี๋ยวรอให้ บักไอ้บัวแต้มผมเบิ่งก่อนครับว่า นกติดแล้วมันเทียดจังไดครับ เอาแต้ม
บ่ยอมบ่ยอมแพ้ดอกมื้อนี้นกกำลังคู่ใส่กันอยู่น่ะ
เอ่อแต้มที่สองของบัวแต้มครับบ่ได้ออกโดนแล้วครับ
บ่ย้านเด้อมื้อนี้นกกำลังคู่ใส่กันอยู่
อืม นี่จานเอกรุ่นครับรุ่นรุ่น จังไดก็เสียเอ็มร้อยนะครับพี่น้องคือเก่าเลี้ยงเขา อืมตามสเต็ปเลี้ยงเขาครับ อืม นี่แต้มมากกว่าครับเลี้ยงเขาผมนะครับมื้อนี้จานเอก
บ่ยอมแพ้
โอ้ส่งยางหุ่นๆนะครับพี่น้องโอ้จานเอกไว้ครับย่างไปย่างมานะครับ ย่ายสามไม้นะครับพี่น้องผมบ่ได้ย่ายจักไม้ครับ
นกบ่ขันเนาะใหญ่มันนี่ขันว่ะนก
เออ เออย่ายไปย่ายมาครับพี่น้องย่ายไปพูดย่ายกลับมาย่ายไปพี่อีกพี่น้องพูดต่อยพูดย่ายไปพี่ย่ายไปพี่ครับผมบ่ได้ย่ายครับ อืม เอาเดี๋ยวผม สิไปเบิ่งมันก่อนครับเป็นจังไหนครับ ติดตามครับผมมื้อนี้ ทางต่อครับผม เงียบ โอ้บทแต้มบ่ได้ออกต่อโดนแล้วครับพี่น้อง เพิ่งเอาออกมาครับ โอ้เป็นป่าครับพี่น้องป่ายาง เอาเรียบร้อยดีครับพี่น้อง เนี่ย นี่ครับพี่น้องขนแตกสะครับนี่ ขนปิวลงมาพี่น้อง เอามาแล้วครับผม เดี๋ยวเสียวตัวตนลงมาให้เบิ่งครับพี่น้องสักครู่ครับ มานะครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ของเจ้าบัวแต้มนกฝึกครับผมเดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับ โอ้ งามไหมครับพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ครับ บ่รู้ว่าเป็นเสียงไงครับพี่น้องมันเขามาคู่ครับเพราะว่าเสียงกลางเป็นไงนะ พี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นเสียงกลางไปไงครับพี่น้องเขามาคู่ครับ ก็โตงามครับพี่น้อง มาแล้วครับผม นี่ครับตัวตนมัน บ่ขันครับนกปุ่น บ่แต้มบ่ขันเลยครับแต่ว่าเงือดหลายเหยียบครับพี่น้องเขามาจังใดบ่รู้นะ นี่ครับเป็นแต้มที่สองของเขาครับนกฝึกผมครับตัวนี้ แต้มที่สองเขาครับเอ้าเดี๋ยวผมไปปลดนกก่อนครับ ไปเบิ่งกับทีมงานมาเยือนอีกผู้นึงครับไปเบิ่งว่าเป็นไผมาเยือนครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปปลดนกอยู่รถครับผมตามครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่า ได้ยินเสียงรถมาจอดครับผมรู้ว่า ทางใดมาครับพี่น้อง ปลาหมายครับปลายางครับผม โอ้ ต้นมันครับ อ่ามาเลยครับผมพี่น้อง กินเขาฟรีครับวันนี้เยี่ยมลอย ฟรีเขาฟรีครับวันนี้ เอาไปโอ้รถไฟมาจอดนี่
จัดก่อน
ไปใส่ละ
ไป
ย่อง ไปละ
อืม
ทีมงานมาเยือนผู้หนึงครับ คุณวะ
เด็กลังซักกันอยู่
โอ้พี่น้องกำลังซักจกซกซกซกอยู่พุ่นนะ ฝ้าวหลายพี่น้อง พูนนะพูนนะพูนนะพี่น้อง ซักสวดส่วนส่วนส่วนอยู่
ไปไป
อืม เดี๋ยวปลดนกเบิ่งกัน ครับว่าเป็นยังไงพี่กองกันบัด โอ้นกว่ากันเนาะอาจารย์เอกเนาะ อาจารย์เอกเงือด
นกนกบ่ขันหมาน
โอ้
พันหนึ่งก็บ่ซื้อตัวนี้
เรื่องนกนกว่ากันครับ
อืม พันหนึ่งก็บ่ซื้อ
เออนกว่ากันแต่ว่าแต่ ว่ามันแน่พี่น้องเอ้าเดี๋ยวเบิ่งนะครับ นี่ของดีวะนี่ ป๊อดตัวใหญ่เลยอาจารย์เอก ตัวผู้แน่นอนครับตัวนี้ น้ำมันคือตัวเมีย
ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงเขามาคู่อยู่ ผู้แน่นอน นี่ยองดีวะโอ้ด่ามนคือดำเลยวะ
นกเฮ็ดดีตอนบ่เข้านก นกป่าบ่เข้าเฮ็ดดีเกิน
วายดาครับพี่น้อง โอ้เฉียบสิดปิดเลยอาจารย์เอก คิดปัดเลยเฉียบ มันแข็งดูยังไง โอ้แตก แตกอยู่ โอ้สุดวะ นกขาบ่ยาวเนาะว่า
คนใหญ่กำลังมาครับตอนนี้
จานไหนไม่เยี่ยน
จานทอนมาเยี่ยมอีกเสี้ยนหนึ่งครับ
เอาไหนไหนมาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับจานโอ้จานใหญ่มาเยี่ยนพี่น้อง นกบัวขันเมีย
บ่
เออ
พันหนึ่งกู
ต่อบ่ขัน
บัวขันนี่ถามมึงนี่
นกตัวบ่ขัน
เอามันคือได้นก
มันยังว่าเลยแล้ว
นกตาบอดข้างหนึ่ง
หมานตัวนี้ อืม
นกตาบอดข้างหนึ่งตัวน่ะ
จานอีกจนเงินเนาะเสีย
ตาบอดซั่นบ่
บ่
เสียงบักเสียงไงตัวนั้นนี่
นกป่าบ่มีตาครับ
นกบัวขัน ตามใจเอง
ได้นกเสย
เออ
อืม
พอยก็นั่งนั่งเนาะ
อืม
นกบัวขันอีกจานเอก
มันคู่ใส่บ่ล่ะ
อืม
เออไม่เห็นยังเลย
มันคือเหี้ย
มีแต่นกป่าคู่
นี่เรื่องนกปลาคู่กากากมันก็เซย
อืม
นกเฮ็ดเต็มเลยคุณผู้ชม
เออนั่นมันมีดอนหนึ่งนั่นผมไปต่อยได้มาตัวหนึ่งยังอีกหลาย ตอนนั้น
หลายตอนที่เข้าร่วมบ่ล่ะ
โอ้ยเงือดไหลอย่างนี้กินข้าวฟรีเลยเนาะ โดนผมแล้วหาร้อยแล้ว
นี่ <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วง่ายสามรอบเนาะผมว่านี่ง่ายเลยเนี่ยเออ เรียบร้อย เบิ่งดู บัวแต้มเลยนี่
เอาใส่คือ
ครับพี่น้อง ง่ายไม้ครับผมค้อนบายครับ ทีมงานกำลังพาไปทางไม้ไรพรู้ครับ มา สองอาจารย์ครับผมแรกมาอาจารย์เอกมาครับอาจารย์รอดเลยตามมาครับผม หาไม้ใส่ครับผม ขี่รถไปครับ ว่ามีไม้อยู่ว่านกหลายครับเลยพาไป ไปเบิ่งรุ่นเบิ่งครับว่า ไม้สองค้อนใบจะเป็นยังไงครับ เป็นตามมีแต้มป่ะครับผม บรรยากาศดีอยู่ครับผม หนองค่ายนะครับผม อ๋อรุ่นเบิ้งครับผมอ๋อจะเป็นไงครับติดตามครับผม เนาะ ย้ายไม้นะครับผม ใส่นก เป็นทีเรียบร้อยครับตอนนี้ นั่งคนละแจครับผมเนี่ยนั่งกัน รอรุ่นครับ ตอนนี้นกก็ได้ขันสุโตแล้วครับผม มาลุ้นเบิ่งว่าหมายสอง ควันบายเป็นยังไงครับ
อ้าวนกอยู่สุเกียตัวนี้
เออหกปลา ขันใส่นกจานท่อนครับ มือนี้ เอาลุ้นเบิ้งครับแต่ละคน นั่ง ลุ้นกันครับผม มือนี้ มีสกอร์แล้วครับหนึ่งแต้ม ลุ้นเบิ้งค้อนบายครับสิมีแต้มเพิ่มมาครับผม ไปติดตามรับชมครับผม